สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ ยาดมตาอินเฮล จากกลุ่มเจ็ดประจันบาน
ที่มีกลิ่นใหม่เป็นเอกลักษณ์ ใช้สะดวกไม่ต้องเปิดฝา สดชื่น ผ่อนคลาย และปลอดภัย
Problem นะครับ ข้อหนึ่งครับ ยาดมทั่วไปให้แค่กลิ่นแต่ไม่สร้างประสบการณ์ ผู้ใช้ส่วนใหญ่ต้องการมากกว่าการสูดกลิ่นเพื่อแก้ง่วงหรือเวียนหัว ยาดมทั่วไปนะครับ ไม่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายอย่างแท้จริง เพราะกลิ่นแรงและเน้นความสดชื่นมากกว่าความสบายใจ สอง ดีไซน์และรูปทรงของยาดมไม่น่าพกพา หรือไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์ ยาดมแบบเดิมดูเป็นของใช้สำหรับคนมีสูงอายุหรือทางการแพทย์ คนรุ่นใหม่มองว่ายาดมเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะไม่ตอบโจทย์ด้านแฟชั่นหรืออารมณ์ สาม กลิ่นสังเคราะห์จากยาดมทั่วไปทำให้ระคายจมูกหรือใช้ต่อเนื่องไม่ได้ ยาดมหลายยี่ห้อใช้กลิ่นสังเคราะห์หรือเมนทอลเข้มข้นเกินไป ผู้ใช้บางรายอาจมีการระคายเคืองหรือไม่ชอบกลิ่นฉุน
Solution หนึ่ง ยกระดับจากกลิ่นเป็นประสบการณ์ผ่อนคลายครบมิติ พัฒนายาดม สาม ดี ที่มีกลิ่นดอกไม้ธรรมชาติแท้ เช่น ลาเวนเดอร์ คาโมไมล์ มะลิ รูปทรง สาม ดี ออกแบบให้ผู้ใช้สามารถมองจับดม เพื่อกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้ง สาม ด้าน Visual Touch Smell สอง ออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มีดีไซน์ร่วมสมัยพกพาง่ายใช้ได้ทุกสถานการณ์ ใช้ดีไซน์มินิมอล สาม ดี ดอกไม้ การ์ตูน หรือทรงธรรมชาติ ดูหรูหรา น่ารัก และทันสมัย ผลิตจากวัสดุรีไซเคิลและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ออกแบบให้ได้เป็นได้ทั้งของใช้และของตกแต่งบนโต๊ะทำงาน รถยนต์หรือกระเป๋า ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติแท้ ปลอดภัย และให้กลิ่นอ่อนโยน ใช้น้ำมันหอมระเหยธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากดอกไม้และสมุนไพรไทย ปราศจากแอลกอฮอล์และสารเคมีสังเคราะห์
Product คุณสมบัติเด่น กลิ่นผสมจากสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น เปปเปอร์มินต์ ยูคาลิปตัส แล้วก็ลาเวนเดอร์ครับ ดีไซน์มินิมอล ใช้งานได้สะดวก ใช้ได้ทุกโอกาส สามารถ custom รูปแบบเองได้ มีระบบ refill ลดขยะพลาสติก กลิ่นให้เลือก สาม แบบ มี Relax Refresh แล้วก็ Focus ครับ
ต่อไปเป็นหัวข้อเรื่อง Competition หรือการวิเคราะห์คู่แข่งทางการตลาดครับ ผลิตภัณฑ์ของเรามีคู่แข่งในท้องตลาดอยู่ สาม แบรนด์ด้วยกัน คือ ยาดมตราโป๊ยเซียน ยาดมสมุนไพร และยาดมอินเฮลของเราเอง เริ่มจากแบรนด์แรกยาดมตราโป๊ยเซียน ข้อดีคือราคาถูกหาซื้อง่าย และเป็นแบรนด์ที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันดี แต่ข้อเสียคือกลิ่นค่อนข้างแรง ดีไซน์ยังคงเดิมไม่ตอบโจทย์กลุ่มวัยรุ่น หรือคนรุ่นใหม่มากนัก ต่อมา ยาดมสมุนไพรทั่วไป ข้อดีคือใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ และมีกลิ่นให้เลือกหลากหลาย แต่ข้อเสียคือยังไม่มีนวัตกรรมใหม่ๆ รูปแบบค่อนข้างซ้ำเดิมและกลิ่นบางตัวอาจจางเร็ว สุดท้ายคือยาดมอินเฮลของเราเอง ข้อดีคือมีกลิ่นหอมจากดอกไม้ธรรมชาติ ดีไซน์น่ารักทันสมัยพกพาง่าย และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่ข้อเสียคือยังเป็นแบรนด์ใหม่ในตลาด ต้องใช้เวลาในการสร้างการรับรู้ให้กับผู้บริโภคครับ โดยรวมแล้วการวิเคราะห์นี้ช่วยให้เราเห็นจุดแข็งและจุดอ่อนของคู่แข่ง และสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้โดดเด่นและตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นครับ
Competitive Advantage จุดแข็งของผลิตภัณฑ์ กลิ่นธรรมชาติ ใช้น้ำมันหอมระเหยจากดอกไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ความผ่อนคลาย ปลอดภัย ไม่ฉุน โดยดีไซน์เป็นดีไซน์ สาม ดี สวยหรูดูดีพกพาง่าย โดยไส้สามารถ refill ได้ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เติมกลิ่นใหม่ได้ ลดขยะ ใช้ซ้ำได้นานขึ้น โดยรูปแบบลูกค้าสามารถ custom เองได้ โดยเลือกสี กลิ่น รูปแบบตามใจชอบ โดยสินค้าของเราเหมาะกับคนรุ่นใหม่สายสุขภาพ ตอบโจทย์แนวคิด Relax Anywhere ผ่อนคลายได้ทุกที่ทุกเวลา
เพราะเราสร้างยาดมให้เป็นมากกว่ากลิ่น
แต่เป็นประสบการณ์ที่คุณสามารถสัมผัสได้ เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ